สวัสดีครับ ยามเย็นที่ริมโขงครับผม ยิ่งขึ้นไปนู่นยิ่งแคบนะน้ำโขง น้ำโขงจะแคบลงขึ้นไปนู่น เขาก็ใส่ได้ปลาใหญ่ทุกวันนะแต่ ของเรามัน ไม่ค่อยเก่งเหมือนเขาเขาอยู่กับน้ำ เนี่ยเริ่มเอาเรือออกแล้ว ทั้งยามทั้งตามเหยื่อไว้ใส่เหยื่อไว้ยามแล้วก็ใส่เหยื่อมืดเขาก็กลับ ตอนเช้าก็ไปยามประมาณ6 โมงเลยเริ่มออกยามทุกคนนะ เพราะว่า6 โมงทางนี้มันยังไม่ สว่างนะครับ6 โมงแถวจังหวัดเลยยังไม่สว่างนะครับ หมอกก็เยอะไง ยิ่งริมโขงยิ่งหมอกเต็มเลยครับ เมื่อคืนนี้ก็หนาว17 องศา ลดลงไปเรื่อยๆจนถึงเลยปีใหม่นั่นแหละ ทนสู้เอา เนี่ยพวกที่ใส่จากริมนี้ก็มีนี่เห็นไหม ปักไว้ตามริม แต่ถ้าหากปลาใหญ่กินมันจะไม่เข้าโขดหินแต่ถ้าปลาเล็กกิน ขนาดไอช่อนหรือว่า ไอ้กั้งหรือว่าปลาดุกเล็ก มันก็จะเข้าโคนหิน นู่นนู่น ปลาเริ่มเข้าริมฝั่งแล้วเว้ย ทางท่าบ่อหนองคายนู่น ทางไปนู่นเป็นอำเภอสังคม ศรีเชียงใหม่ท่าบ่อหนองคายน้ำโขงเขาจะกว้างกว่าเราหน่อยเพราะมันไม่มีหินไง ฮะ เอาไว้ในทุ่งยาเราไปบ้างดู อยู่ในทุ่งยาเราละ ในทุ่งยา อันนี้เลยเอินบอกเนี่ย เขาพวกเขาใส่เก่งใส่เป็นใส่เก่งเขาก็ได้นะ เห็นบ่ เห็นบ่ ไปสูบบุหรี่กับตาเขาก็เลย เวลาเขาสูบเขาหาไฟแช็กไม่เจอ เดี๋ยว จบคลิปนี้จะ หยุดไว้ก่อนแล้วจะเอาเรือออกนะมันคนเดียวมันต้องจับโทรศัพท์ด้วยไง ขากลับมาถึงจะถ่าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกๆคนทุกๆท่านที่เป็น FC ต่างประเทศ FC เมืองไทย FC ทุกท่านด้วย ยานลง ไปวางไว้มึงได้ลังตูบ่
จักไปบนไหนบนเรือ
เออ <laughs> โอ้ยเมื่อย สวยงามมาก แม่น้ำโขง นี่เขา ตั้งแคมป์หาปลานั่นเนี่ยเห็นไหม ทางนู้นก็แถวนี้ปลูกยางกันเยอะครับ ยางจากเลยน้ำยางสวยด้วย <coughs> โหลดดูฝั่งเรา อย่าเม็ดต่อ คลิปนี้หยุดไว้นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาเรือออกดูเบ็ด เพราะว่าไปคนเดียวมันจะไม่มีมือถือไม่มีอะไรจับไง เดี๋ยวกลับขึ้นมาค่อยว่ากัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณ FC ทุกๆคนด้วยครับเด้อ สงสารช่องน้อยๆให้ได้เป็นช่องน้ำเพิ่นเด้อ ขอบคุณครับ